สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคมปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูโร U19 กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ สเปนเอาชนะฝรั่งเศสไป 2-0 ก็ทำให้สเปนคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร U19 ในปีนี้ไปครองต่อจากทีมชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลโอลิมปิกหญิงกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 นิวซีแลนด์แพ้กับโคลัมเบียไป 0-2 บราซิลแพ้ญี่ปุ่น 1-2 สเปนเอาชนะไนจีเรีย 1-0 ออสเตรเลียเอาชนะซัมเบีย 6-5 สหรัฐอเมริกาเอาชนะเยอรมนี 4-1 และฝรั่งเศสก็แพ้กับแคนาดาไป 1-2 และผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรคู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้กับเอซีมิลานไป 2-3 เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้กับวูลแฮมตัน 1-3 ไวท์แคปแพ้กับเล็กแฮม 1-4 อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 คู่นี้ก็มีการดวลจุดโทษกันด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นแมนยูที่เอาชนะอาร์เซนอลไป 4-3 โคลัมบัสเอาชนะแอสตันวิลล่า 4-1 โตเกียวเวอร์ดี้แพ้กับไบรตัน 2-4 ฮัดเดอร์ฟิลด์เอาชนะเลเช่ 2-1 เกียวโตแซงกาแพ้สตุตการ์ด 3-5 ดูเรนเสมอกับไบเยิร์นมิวนิก 1-1 FC ปอร์โตเอาชนะอัลนาเซอร์ 4-0 และเบนฟิก้าก็เอาชนะเฟเยนูร์ดไป 5-0 นะครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันบ้างนะครับศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ U19 ในวันนี้ คู่ชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันกันในเวลา 19:30 น.ทีมชาติไทยจะพบกับอินโดนีเซีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง AIS Play และคู่ชิงอันดับที่ 3 ก็จะแข่งขันกันในเวลา 15 นาฬิกาออสเตรเลียจะพบกับมาเลเซียนะครับ และโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรคู่ที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับเวลา 19 นาฬิกาอัลฮิลาลจะพบกับโคโมเวลา 23 นาฬิกาโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับโฮลสไตน์คีนและเวลาตี 5มิลวอลจะพบกับโคเชสเตอร์นะครับและนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ